เมื่อเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่แสนจะเพียบพร้อมไป็นทุกอย่างแต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขากลับต้องทำข้อแรกเปลี่ยนเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนของเขาและข้อแรกเปลี่ยนนั้นก็คือเขาเนี่ยต้องกลายเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกับเข้าสู่ช่องอวนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันเนี่ยผมก็ขอฝากเพื่อนๆเ,เนี่ยกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกําลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพ,พร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเ,เพื่อนเนเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Vampire Assistant ได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นจากดาเลนเด็กหนุ่มผู้อัจฉริยะสายดีและเขาเนี่ยก็ได้มีเพื่อนสีสุดบ้องอยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าสตีฟครับและทั้งคู่เนี่ยมักจะตัวติดกันอยู่เสมอทั้งๆท,ที่ทั้งสองเนี่ยนิสัยต่างกันสุดขั้วโดยดาเลนเนี่ยเป็นเด็กที่ดีแล้วก็สนใจแมงมุมมากเป็นพิเศษส่วนสตีฟนะครับเป็นเด็กเกเรที่ชอบอ่านหนังสือแวมไพร์ทุกเล่ม และแล้วในวันนี้เนี่ยสตีฟนะครับก็ได้ชวนดาเลนโดดเรียนเพราะอาจารย์ของพวกเขาเนี่ยมีนิสัยแย่ๆอย่างการเอาเล็บเนี่ยขูดกระดานดำเพื่อเรียกความสนใจจากนักเรียนครับต่อจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยจึงได้โดดเรียนไปนั่งเล่นอยู่บนดาดฟ้ากันฝ่ายสตีฟนะครับได้เล่นปากก้อนหินใส่หลอดไฟอยู่และพยายามชวนดาเลนเนี่ยมาเล่นด้วยกันแต่ดาเลนนะครับกับสนใจแต่มังมุมที่อยู่ในมือของตัวเองอยู่ครับทำให้สตีฟเนี่ยบีมงมุมในมือของดาเลนทิ้งแล้วก็ท้าทายดาเลนให้ปากก้อนหินให้โดนหลอดไฟแทน แต่แล้วจู่ๆเนี่ยอาจารย์ที่กําลังสอนอยู่ก็ได้ยินเสียงหลอดไฟแตกทําให้ทั้งคู่เนี่ยถูกเรียกเข้าห้องปกครองแล้วก็โดนต่อว่าไปในที่สุดและเมื่อกลับมาถึงบ้านดาเลนเนะครับได้ถูกพ่อแม่ตําหนิเขาอย่างหนักเพราะเขาเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนแถมยังทาลายทรัพย์สินในโรงเรียนอีกแต่พวกเขาเนี่ยก็คิดว่าเป็นพอสตีฟที่ทําให้ดาเลนเนี่ยกลายเป็นแบบนี้ฝ่ายพ่อแม่เนี่ยจึงได้สั่งห้ามให้ดาเลนเป็นเพื่อนกับสตีฟอีกต่อไปครับ ต่อจากนั้นในตอนลุ่งเช้านะครับในวันนี้เนี่ยสตีฟได้รู้จากแม่ของตัวเองว่าดาเรนเนี่ยจะเลิกคบเขาเป็นเพื่อนแล้วเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจเข้าไปถามดาเรนโดยตรงซึ่งดาเรนเนี่ยก็ตอบสตีฟกับว่าใช่แต่เราเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะซึ่งมันนะครับทำให้สตีฟเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ต้องแอบเป็นเพื่อนกันซะอย่างนั้น แต่แล้วในระหว่างนั้นเองนะครับก็ได้มีรถสีดําขับผ่านหน้าของพวกเขาไปพร้อมกับโปรยใบปิวโชว์ของคณะคนปันหลาดที่จะจัดขึ้นแค่คืนนี้เท่านั้นทําให้ทั้งคู่นะครับสนใจโชว์นี้เป็นอย่างมากชนดานเลนเนี่ยเก็บใบปิวนั้นกลับไปดูในคาบเรียนแต่เขาเนี่ยก็ถูกอาจารย์จับได้แล้วก็สั่งห้ามไม่ให้ไปดูโชว์นี้ครับเพราะมันเนี่ยผิดกฎหมาย แต่แน่นอนนะครับว่าในคืนนั้นเองด้านเล่นกับสตีฟเนี่ยก็แอบออกจากบ้านเพื่อไปดูโชว์ด้วยกัน2คนอยู่ดีและเมื่อทั้งคู่นะครับได้ไปถึงเนี่ยก็ได้จ่ายเงินซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปด้านในด้วยกันและภายในเนี่ยก็มีผู้คนที่รอชมการแสดงอยู่เป็นจํานวนมากครับ และแล้วนะครับการแสดงเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นมีคนประหลาดขึ้นมาบนเวทีอยู่หลายคนทั้งมนุษย์หมาป่ายิงที่งอกชิ้นส่วนร่างกายของตัวเองขึ้นมาได้หรือแม้แต่มนุษย์งูแล้วก็มาดามที่ทํานายอนาคตได้ครับและเธอเนี่ยก็ได้ทํานายอนาคตของดาเลนที่จะเกิดหายานะขึ้นและนั่นเนี่ยก็ทําให้เธอตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็รีบวิ่งลงจากเวทีไปในทันทีเล่นเอาดาเลนกับสตีฟนะครับงุนงงไปตามๆกัน แต่ไม่นานนักเคปลียกับแมงมุมของเขาเนี่ยก็ได้ขึ้นแสดงต่อครับซึ่งแมงมุมนั้นเนี่ยก็ดึงดูดความสนใจของดาเลนเป็นอย่างมากเขาเนี่ยเหมือนถูกมนต์สะกดทันทีที่ได้เห็นมันถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะพิดร้ายแรงที่ถูกกัดเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็ถึงตายได้เลยก็ตามและในขณะที่เคปลีย์นะครับทำการแสดงกับแมงมุมอยู่นั้นเองสตีฟเนี่ยก็ได้บอกกับดาเลนว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นแวมไพร์เขาเนี่ยเคยอ่านเจอในหนังสือ แต่แล้วจุ่ๆนะครับเคปลีเนี่ยก็ได้โยนแมงมุมเข้าไปใส่ดาเล่นพร้อมกับบอกทั้งคู่ว่าแวมไพร์เนี่ยไม่มีจริงหากใครล่วงรู้ความจริงเข้าเขาเนี่ยอาจไปเยือนในยามนิทรา และหลังจากนั้นไม่นานอาจารย์ยก็ได้บุกเข้ามาพร้อมกับตำรวจครับมไลกณาคนประหลาดให้ออกไปจากเมืองนี้ทําให้ดาเลนกับสเ,ยเ่ยต้องรีบวิ่งหนีไปเพื่อไม่ให้อาจารย์ของพวกเขาได้จับได้และพวกเขาเก็เกิดลงทางกันฝ่ายดาเลนนะครับที่กําลังวิ่งหนีอยู่นั้นเองก็บังเอิญไปเจอเข้ากับห้องพักของเคปลี่์เข้าครับเขาเนก็แอบเข้าไปในห้องนั้นทันทีเพื่อขโมยแมงมุมกลับบ้าน แต่ก่อนที่เขาเนีจะได้ออกจากห้องไปเคปลี่ก็ได้เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเพื่อนของเขาทําให้ดาน,นะเรนรีบวิบ่งเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในตู้ใกล้ๆทันทีก่อนที่เขาเจะแอบฟังบทสนทนาของเคปลี่กับเพื่อนที่พูดคุยกันถึงเรื่องของไทนี่ผู้ฝักฝ่ายสงครามแล้วก็คอยหนุนหลังเราแวมพาณิชยที่กระหายเลือดแล้วก็บ้าคลั่งครับแล้วก็ฆ่าคนไม่เลือกหน้า พวกมันเนี่ยกลับมาตามล่าเคปลี่กับเพื่อนๆโดยที่สภาแวมไพร์เนี่ยไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยเพียงเพราะไม่มีใครนะครับอยากเปิดศึกที่สงบสุขมานานกับพวกแวมพานิช แต่แล้วในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยครับกำลังคุยกันอยู่นั่นเองสตีฟเนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาในห้องเพื่อบอกทั้งคู่ถึงเรื่องที่เขาเนี่ยรู้ว่าเคปรีเป็นแวมไพร์แล้วและเขาเนี่ยต้องการให้เคปรีเปลี่ยนเขาเป็นแวมไพร์อย่างที่เขาเนี่ยฝ่ายฝันมาดูตลอดเพราะเขาเนี่ยจะได้ไม่ต้องทนถูกใครรังแกอีกต่อไปแล้วแต่เคปรีเนี่ยก็ไม่ทําตามให้ที่สตีฟขอครับเพราะเลือดของสตีฟเนี่ยมีรสที่ชั่วมากเขาเนี่ยก็เลยขับใส่ไล่ส่งสตีฟให้ออกจากห้องไปทันที และไม่นานนักเพื่อนของเคปลี่เนี่ยเขาก็ได้ออกจากห้องไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมของไทนี่ครับทำให้ตอนนี้เนี่ยในห้องเหลือแค่เคปลี่กับดาเลนที่แอบดูอยู่ในตู้เสื้อผ้าหลังจากนั้นนะครับเคปลี่เนี่ยเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าแมงมุมของเขาเนี่ยได้หายไปซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันนะครับกับที่ดาเลนเนี่ยเห็นประตูลับในตู้แล้วก็รีบวิ่งตรงเข้าไปในทางลับทันทีครับและเมื่อดาเลนเนี่ยวิ่งไปได้สักพักเขาเนี่ยก็พบทางออกสู่ถนนด้านนอกแล้วก็ได้เจอเขากับไทนี่ที่จอดรถรอรับเขาอยู่ ่ายดาเลนนะครับรีบขึ้นไปบนรถของไทนี่ทันทีเพื่อไม่ให้ถูกเคปลี่เนี่ยจับได้และระหว่างทางไทนี่เนี่ยก็ได้ถามดาเลนว่าเชื่อในเรื่องการเป็นจิตวิญญาณมนุษย์ไหมซึ่งมันนะครับก็ทําให้ดาเลนเนี่ยงุนงงเป็นอย่างมากเพราะเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมอร์ลาฟนะครับหนึ่งในแวมพาณิชย์เนี่ยก็ได้บอกกับไทนี่ว่าดาเลนเนี่ยเป็นแค่ถุงใส่เลือดเท่านั้นแต่ไทนี่เนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นเขานะครับคิดว่าดาเลนเนี่ยมีแววดีในการก่อสงครามเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับไทนี่เนี่ยก็ได้ดึงเส้นผมของดาเลนเพื่อไปตรวจสอบ DNA ครับก่อนที่เขาเนี่ยจะปล่อยให้ดาเลนเข้าบ้านไปทําเอาดาเลนนะครับตกใจและก็หวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากและในเช้าวันต่อมานะครับดาเลนเนี่ยได้นำแมงมุมไปที่โรงเรียนด้วยแต่เขาเนี่ยก็ถูกสตีฟจับได้ว่าขโมยแมงมุมมาครับทำให้ดาเลนเนี่ยสารภาพทุกเรื่องกับสตีฟทั้งเรื่องที่แอบขโมยแมงมุมแล้วก็เรื่องที่สตีฟเนี่ยอยากเป็นแวมไพร์ครับ แต่ไม่ทันไรเนี่ยจู่ๆแมงมุมเนี่ยก็เกิดหลุดออกมาจากกระเป๋าของดานเล่นแล้วก็วิ่งไปทั่วโรงเรียนเลยครับทำให้สตีฟเนี่ยรีบหยิบไม้กวาดขึ้นมาเพื่อฆ่าแมงมุมทิ้งแต่เขาเนี่ยก็ทําพลาดแล้วก็ถูกแมงมุมกัดเข้าที่หน้าอย่างจังจนสลบล้มลงไปนอนกับพื้นในทันที ทำให้หลังจากนั้นนะครับดาเลน,นเนี่ยได้รีบไปหาเคปลียเพื่อขอโทษที่ขโมยแมงมุมไปแล้วก็ขอยาถอนพิษเพื่อช้รักษาเพื่อนของเขาแต่เคปลียเนี่ยก็ได้ถามดาเลนว่าไทนี่ต้องการอะไรดาเลนนะครับก็ได้ตอบกับเคปลียว่าไม่รู้เขาเดี๋ยวพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็ชะตากรรม ซึ่งมันนะครับทำให้เก็ลี่เนี่ยสนใจดาเลนเป็นอย่างมากเขาเนี่ยก็เลยยื่นข้อเสนอให้ดาเลนว่าจะให้ยาถอนพิษและจะปกป้องดาเลนจากไทนี่ให้เพราะเมื่อไทนี่เนี่ยสนใจใครคนนั้นเนี่ยจะต้องตายโดยแลกกับที่ดาเลนเนี่ยจะต้องกลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งแวมไพร์เพื่อมาช่วยงานเขาซึ่งดาเลนนะครับก็ตอบตกลงในข้อเสนอนี้เพราะเขานีครับก็ต้องการช่วยสตีฟให้รอดปลอดภัย และเมื่อทําข้อตกลงกันเสร็จเคปลี่นี่ครับก็ได้แลกเปลี่ยนเลือดของตัวเองกับดาเลนในการเปลี่ยนดาเลนให้กลายเป็นครึ่งแวมไพร์หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ไปหาสตีฟแล้วก็ให้ยาถอนพิษกับเขาจนอ,อาการดีขึ้นครับแต่ก่อนจะแยกจากกันไปเคปลี่เนี่ยก็ได้บอกกับดาเลนทิ้งท้ายเอาไว้ว่าพยายามอย่าทําอะไรโง่ๆอย่างการฆ่าครอบครัวของตัวเองล่ะ และในอีกหลายวันต่อมาร่างกายของดาเลนเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดครับเล็บของเขาเนี่ยทรงพลังขึ้นถึงกระดาษที่ขูดกระดานเนี่ยเป็นรอยลึกลงไปได้อีกท้งยังหิวกระหายกินเนื้อสดๆในตู้เย็นแล้วก็ยังมีความรู้สึกอยากดื่มเลือดของน้องสาวตัวเองจนแทบจะทนไม่ไหวอีกครับและในตกดึกคืนหนึ่งเคปลี้เนี่ยก็ได้มาหาดาเลนที่บ้านเพื่อบอกให้ดาเลนเนี่ยเตรียมตัวลาจากครอบครัวไปโดยการทําเหมือนว่าดาเลนเนี่ยได้ตายไปแล้วเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยตามหาเขาได้อีกต่อไป และหลังจากที่พูดคุยกันจบดาเลนเนะครับก็ได้ไปหาพ่อกับแม่เพื่อบอกว่าพวกท่านเนี่ยดีแค่ไหนแล้วก็ได้ไปหาน้องสาวเพื่อบอกลาก่อนที่เคปลี่นะครับจะให้ดาเลนกินยาประหลาดเข้าไปพร้อมกับผักคอของเขาแล้วก็ผักตกลงไปจากบนบ้านครับและในวันต่อมาครอบครัวของดาเลนเนี่ยก็ได้จัดพิธีศพของลูกชายขึ้น และสเตฟเองเนี่ยก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยเพียงแต่เขาเนี่ยสังเกตเห็นรอยที่นิ้วมือของดาเลนเข้าครับซึ่งมันเนี่ยเป็นร่องรอยที่แสดงสัญญาของการเป็นแวมไพร์ทำให้เขาเนี่ยเกิดคลั่งขึ้นมาแล้วก็พยายามปลุกให้ดาเลนตื่นขึ้นครับจนถูกอาจารย์เนี่ยพาตัวออกไปจากงานศพแทนแล้วเมื่อถึงตอนตกดึกนะครับหลังจากที่ดาเลนเนี่ยถูกฝังอยู่ในโลงศพเคปลีเนี่ยก็ได้ขุดดินออกมาเพื่อเปิดโลงศพให้ดาเลนออกมาครับ แต่แล้วจูเ่เนียเมเออร์ลาฟก็ได้เข้ามาโจมตีเคปลีย์โดยที่ไม่ทันตั้งตัวและทั้งคู่เนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงฝ่ายเมอร์ลาฟนะครับพยายามจะลักพาตัวดาเลนไปแต่ก็ได้เคปลีย์เนี่ยขัดขวางเอาไว้ได้ทันก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะหนีจากเมอร์ลาฟไปยังค่ายที่พักอาศัยของคนประหลาดจนได้ และเมื่อไปถึงเคปตี้นะครับก็ได้สั่งให้ดาเลนเนี่ยรออยู่ที่เต็นท์ของเขาก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้าไปคุยกับทอหัวหน้าของคณะคนประหลาดเพื่อเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟังครับโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าดาเลนเนี่ยแอบฟังการสนทนานี้อยู่แต่ไม่นานนักดาเลนเนี่ยก็ถูกทอจับได้ทําให้เขาเนี่ยโดนทอสั่งให้รีเบก้าเด็กในค่ายคนหนึ่งเนี่ยไปส่งดาเลนที่เต็นท์ของมนุษย์งูเพื่อเป็นรูมเมตกันแทนครับ และระหว่างทางที่ดาเลนกําลังเดินไปก็ได้บังเอิญเจอเข้ากับมาดามที่มองเห็นอนาคตเข้าเธอนะครับทำนายแล้วก็พูดออกมาว่าความตายการไทบาปความสิ้นหวังชัยชนะหายนะ ซึ่งดาเลนนะครับงงกับคําพูดเหล่านี้ของมาดามมากแต่เธอเนี่ยกับบอกเขาแค่เพียงว่าอย่าคิดมากเท่านั้นและทางด้านของสตีฟตั้งแต่วันที่ดาเลนจากไปเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นคนก้าวลาวขึ้นถึงขนาดที่ปาข้อสอบใส่หน้าอาจารย์ซึ่งมันนะครับทำให้ไทนี่เนี่ยเข้ามาหาเขาแล้วก็ยุยงให้สตีฟเนี่ยเข้าร่วมกับแวมพาณิชยเพื่อก่อสงคราม ซึ่งสตีฟเองก็ยินยอมพร้อมใจที่จะไปกับไทนี่ครับเพราะในตอนนี้เนี่ยเขาแขนดานเลนที่มีชีวิตที่ดีแต่ก็ยังแย่งความฝันที่อยากเป็นแวมไพร์จากเขาไปอีกต่อจากนั้นจะตัดภาพกลับมาที่ดาเลนครับในตอนนี้เนี่ยเขาได้ช่วยงานต่างๆภายในค่ายทําให้สนิทสนมกับคนอ,อื่นๆมากขึ้นโดยเฉพาะมนุษย์งูกับดีเบก้าอีกท้งเขาเนี่ยยังพยายามฝึกควบคุมพลังของตัวเองถึงแม้จะยังทําได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็ตาม และในตกดึกคืนนั้นเองไทนี่นี่ครับก็ได้เข้ามาในค่ายแห่งนี้เพื่อประกาศสงครามกับเคปรลี่แล้วก็สั่งให้ลูกสมุนตัวจ้อยของเขาเนี่ยจับตาดูดาเลนาว้ทําให้เคปรลี่เองก็ตัดสินใจเปิดศึกกับแวมพานิดด้วยเช่นกันถึงแม้จะขัดกับสัญญาสงบศึกก็ตาม และในวันต่อมานะครับดาเลนเนี่ยก็ได้ไปหารีเบกก้าเพื่อพูดคุยกับเธอจนได้รู้ว่าเธอเนี่ยเป็นมนุษย์ลิงที่มีหางงอกออกมาเป็นลิงเท่านั้นครับซึ่งเขาเองเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจไม่น้อยแต่ก็ไม่อาจลบล้างความรู้สึกดีๆที่เริ่มก่อตัวขึ้นออกมาได้เลยและในตอนตกดึกเนะครับเคปลีเนี่ยก็ได้สอนการต่อสู้ต่างๆให้กับดาเลนเพื่อใช้ป้องกันตัวในตอนที่เขาเนี่ยไม่อยู่แต่เพราะดาเลนเนี่ยไม่ยอมดื่มเลือดทําให้เขาเนี่ยครับไม่มีพลังมากพอที่จะใช้ต่อสู้จริงได้เลย และทางด้านของสตีฟในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกับแวมพาณิชเพื่อเปลี่ยนให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นแวมพายอย่างที่ต้องการมาโดยตลอดหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปที่บ้านของอาจารย์เพื่อดื่มเลือดแล้วก็ฆ่าทิ้งโทษฐานที่คอยขัดแข้งขัดขาครับแต่ในระหว่างนั้นเองเคปลี่เนี่ยก็ได้สะกดจิตผู้คนเพื่อให้ดาเลนเนี่ยดื่มเลือดประทังชีวิตแต่ดาเลนเนี่ยก็ทําไม่ได้เขาเนี่ยไม่อยากสูญเสียความเป็นคนไปถึงแม้ว่าถ้าเขาฝืนไม่ดื่มเลือดต่อไปเนี่ยอาจจะทําให้ตายได้ก็ตามครับ และหลังจากนั้นไม่นานพวกแวมพาณิชย์เนี่ยก็ได้บุกเข้ามาในค่ายเพื่อชิงตัวดาเลนไปแต่เคปลี่ที่ไหวตัวทันเนี่ยก็ได้พาดาเลนไปหลบซ่อนตัวที่ใต้ดินครับเพื่อไม่ให้พวกมันเนหาเจอไม่นานนักท่อเนี่ยก็ได้ออกมาไล่ให้พวกแวมพาณิชย์เนี่ยออกไปจากค่ายโดยขู่พวกมันว่าสภาแวมไพร์จะต้องรู้เรื่องนี้แต่ก่อนที่พวกมันจะจากไปนะครับมันเนี่ยก็ได้ลักพาตัวรีเบก้าไปโดยที่ไม่มีใครเห็น และในตอนลุ่งเช้าดานเลนนะครับก็ได้เดินตามหาลิเบกาจนได้รู้ว่าเธอเนี่ยถูกพวกแวมพานิจับตัวไปแถมยังฝากข้อความเอาไว้อีกว่าให้กลับบ้านทำให้เขานะครับรีบออกจากค่ายกลับไปที่บ้านในทันทีแต่เมื่อไปถึงบ้านเขากลับปเห็นแค่เศษกระดาษที่เขียนเอาไว้ว่าเจอกันที่โรงละครแทนและเมื่อดานเลนนะครับไปถึงโรงละครเขานี่ครับก็ได้เจอเขากับเมอร์ลารที่นําตัวครอบครัวขอ,วของดานเลนกับลิเบกาที่ถูกมัดตัวห้อยเอาไว้บนเวทีเนี่ยออกมา ก่อนที่ส t ตีฟนะครับจะเดินเข้าไปยื่นข้อเสนอให้กับดาเลนถึงเรื่องที่ว่าไทนี่เนี่ยต้องการให้เขามาร่วมด้วยกันครับโดยแรกกับที่ดาเลนเนี่ยต้องฆ่ารีเบก้าทิ้งและเขาเนี่ยจะปล่อยตัวครอบครัวของดาเลนไปแต่แน่นอนนะครับว่าดาเลนเนี่ยไม่ทําตามที่ส t ตีฟบอกแล้วก็เข้าต่อสู้กับส t ตีฟในทันทีถึงแม้ว่าจะสู้กับส t ตีฟที่ดื่มเลือดมาแล้วไม่ได้ก็ตาม แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับเคปลีเนี่ยก็มาถึงได้ทันเวลายอย่างกับรู้ใจเข้านะครับได้ปาแมงมุมใส่สตีฟเพื่อให้ออกห่างจากดานเลนก่อนที่จะเข้าต่อสู้กับเมอร์ลาฟต่อไปครับและในจังหวะนั้นเองริเบก้าเนี่ยก็ได้ใช้หางของตัวเองปลดเชือกที่พัฒนาการออกแล้วก็ตรงเข้าช่วยดานเลนในทันทีเธอนะครับขอให้ดานเลนเนี่ยดื่มเลือดของเธอซะเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้มีพลังในการต่อสู้แต่ดานเลนเนี่ยก็ไม่ยอมทําเพราะเขาเนี่ยไม่อยากสูญเสียความเป็นคนไปริเบก้าเนะ่ครับก็ ถึงนายจะดื่มเลือดเข้าไปมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยมันไม่สําคัญว่านายเป็นอะไรแต่มันสําคัญที่ว่านายเป็นใครตังหาก้วยคําพูดนี้นะครับทำให้ดาเลนเนี่ยตัดสินใจดื่มเลือดของริเบก้าเข้าไปทันทีก่อนที่เขาเนี่ยครับจะตรงเข้าไปช่วยชีวิตของเคปลีย์ที่กําลังจะถูกสตีฟกับเปอร์ลาฟเนี่ยพาไปเอาไว้ได้ทันครับแล้วก็เป็นเคปลีย์เนี่ยที่ปิดชีวิตของเมอร์ลาฟลงได้สําเร็จทําให้สตีฟนะครับโกรธมากแล้วก็เข้าต่อสู้กับดาเลนกันอย่างสูสีครับ และไม่นานนักนะครับไทนี่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็หยุดการต่อสู้ของด้านเล่นกับสตีฟเอาไว้พร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้สตีฟต่อสู้อีกเพราะเขาเนะครับได้สิ่งที่ต้องการมาแล้วคือการเปิดสงครามการระหว่างกลุ่มของท่อกับกลุ่มของแวมพาณิช์แต่ก่อนที่ไทนี่จะจากไปเขาเนี่ยก็ได้เสกให้เมอร์ลาฟที่ตายไปแล้วกลายเป็นลูกสมุนตัวจ้อยของเขาแล้วก็บอกให้สตีฟเนี่ยถอยทับในคืนนี้ ฝ่ายดาเลนนะครับพยายามยื้อให้สตีฟเนี่ยไม่ไปกับไทนี่แต่ก็ไม่อาจห้ามเอาไว้ได้ครับพอสตีฟเนี่ยได้เลือกเส้นทางนี้เอาไว้แล้วทําให้ทั้งคู่เนี่ยต้องลาจากกันไปและหลังจากนั้นนะครับเคปลีย์ที่ฟื้นตัวได้แล้วเนี่ยก็ได้พาครอบครัวของดาเลนไปส่งที่บ้านพร้อมกับหลบล้างความทรงจําของพวกเขาทําให้ดา์เลนนะครับต้องบอกลาครอบครัวของตัวเองอีกครั้งแต่ก่อนจะกลับค่ายไปเขาเนี่ยก็ได้สารภาพรักกับรีเบคก้า และเธอเองเนี่ยก็มีใจให้กับเขาด้วยเช่นกันทั้งคู่นะครับจึงได้จูบอย่างมีความสุขก่อนที่จะเดินทางกลับค่ายกันไปครับและเมื่อทุกคนนะครับกลับมาถึงค่ายแล้วทอนะ่ครับก็ได้ให้ทุกคนในค่ายเนี่ยร่วมกันโหวตว่าจะให้ดาเลนเนี่ยอยู่ต่อไปหรือไม่แล้วผลนะครับก็ออกมาว่าดาเลนเนี่ยได้อยู่ต่อเป็นอันร่วมกันเปิดฉากทำสงครามกับพวกแวมพาณิชในอนาคตเริ่มขึ้นแล้วครับก่อนที่หนังนะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Vampire Assistant ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับ ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากถึงแม้ว่าจะสร้างในปี2009ว็ตามครับแต่ก็ทําออกมาได้ดีเกินคาดทั้งเนื้อเรื่องทงั้งฉากแอคชั่นมันดึงดูดสายตาให้ดูจนจบเรื่องไปได้เลยครับแต่สิ่งที่ขัดใจมากก็คือหนังเนี่ยปูเรื่องมาเหมือนจะมีภาค2ต่อเพราะมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ทั้งเรื่องของคําทํานายชะตากรรมแล้วก็บทสรุปแต่หนังเรื่องนี้นะครับกับไม่มีภาค2ไม่มีตอนจบใดๆทั้ทงสิ้นทำเอาขางคาแล้วก็ไม่สุดกับหนังไปเลยครับ และเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDB ไปที่5.8เต็ม10คะแนนครับส่วนในวันเทลสก,กอร์เนี่ยผมก็ขอให้เป็นสักที่7เต็ม10คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยผมก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีกลุ่ม Facebook แล้วก็แฟนเพจ a c e b o o k กันแล้วนะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนใม้ผมสปอยเนี่ยก็จิมที่ลิงเพจแล้วก็ลิงกลุ่มด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด u b s c r i b e และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจใพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยไอ้วันาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากัันนไปก่อแล้วสวสสดีครับ Thank you